อืม
ทำอะไรคะ
ทำของใส่บาตรสิคะ
มันเป็นอะไรคะ เป็นถั่ว
มีทั้งข้าวแตน มีทั้งถั่วลิสง
อู้ทำไมเยอะจัง
อ้าว ก็ทำ ต้องใส่บาตรทุกวันเนาะ
อื
ก็ต้องทำไว้เยอะหน่อยสิ
ม อืม
จะได้ไม่ต้องบ่อย <laughs>
แม่บอกลูกสะใภ้หน่อยว่าของใส่บาตรเป็นยังไง เยอะขนาดไหน
โอ้ ของใส่บาตร แม่สนุกมากเลย
ยัง ฮะ
ใช่
แม่สนุกมากเลย
แม่ได้ใส่บาตรทุกวันของมันเยอะ <laughs>
<laughs> อย่าเพิ่งส่งมานะ
เออ
ของรอคิวอยู่เนี่ย
เออ ก็ดู
อืม
พระตั้ง สิบสาม องค์ วันละ สิบสามสิบสาม
โอ้สมณะวันละสิบสามองค์เนาะ อันนี้แม่เขาก็แพ็คนางเล็ด
เออ สนุก สนุกทุกวันเลยแม่
สนุกทุกวัน อืม
<chuckles>
วันนี้พระมากี่องค์
ก็ สิบสาม นั่นแหละ ทั้งแม่เณร
น้องแม่เนนอ่า ผมกระเจิดกระเจิงเงี้ยนะ
ฮะ
ผมอย่างเงี้ยนะ ผมฟูๆเงี้ยนะไม่ได้หวีผม
อ้าวผมฟูแหละเนาะ คนสวยก็ต้องผมฟู สิ
<laughs>
<laughs>
ฟันก็สวยไหนยิ้มดิ เอาฟันสวยมากเลย
<laughs>
คนสวยผมฟูฟันสวย
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
โอ้ ทำไมลูกสะใภ้ส่งของมาให้เยอะแท้
อ้าว ลูกสะใภ้เขาใจดีเนาะ เขาก็อยากทำบุญเนาะ
อืม อืม
เขากลัวแม่ไม่มีของใส่บาตร <laughs>
<laughs> อ่า ขอบคุณมากนะคะ
<chuckles>
แม่โชคดี มีลูกก็ดี มีลูกสะใภ้ก็ดีใช่เปล่า
เออ
อืม
ใช่แล้ว ไม่ต้องร้องไห้เหมือน คนอื่นเขา
<laughs> เนาะ อืม ดีดีดี
<laughs>
เห็นใครเขาร้องไห้ล่ะ
เห็นสิ
อืม นะ
เพื่อนกันแหละ
อืม อืม เพื่อนกันร้องไห้ ร้องไห้กับลูก ร้องไห้กับลูกสะใภ้ใช่ปะ
<laughs>
<laughs> เอาแม่ได้แต่หัวเราะ <chuckles> โอเคจ้า
<chuckles>